รู้ไหมว่าฝุ่น PM 2.5 ทำร้ายร่างกายเราแค่ไหน แต่มีวิธีช่วยปกป้องนะครับ ช่วงต้นปี 2025 คนป่วยเพราะมลพิษมากกว่า 66,000 คน อากาศแบบนี้ร่างกายเราต้องการความช่วยเหลือจริงๆ แต่งานวิจัยใหม่บอกว่าสารสกัดจากชาเขียวช่วยต้านอนุมูลอิสระได้จริง เลยอยากแนะนำ Nutrilite Green Tea Plus มีสารสกัดจากชาเขียวแท้ ไม่มีคาเฟอีน กินได้ทุกวัย แถมยังมีสาหร่ายสีน้ำตาลด้วยครับ เพิ่มการต้านอนุมูลอิสระได้ถึง 200% ลดการอักเสบ 45% และเสริมภูมิคุ้มกัน 30% อีกด้วย งานวิจัยพิสูจน์แล้วนะครับ วิธีกินง่ายมาก แค่วันละ 1-2 เม็ดหลังอาหาร อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะครับ ข้อสำคัญ ถ้าแพ้ต้องหยุดทันที เก็บให้ห่างแสงแดด และอย่ากินเกินขนาดที่แนะนำ ปกป้องสุขภาพจากมลพิษด้วย Green Tea Plus วันนี้ แชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ